ปิ้วไม่เอา เออพี่ปิ้วไม่เอาเดี๋ยวโดนตาตาบอดเลยนะ เออ เดี๋ยวตาบอดเลยนะครับ
กิน กินกินกินได้
อืมครับโอ้ยไม่ใช่อันนั้นน้ำมันกินไม่ได้
กินได้
กินไม่ได้กินได้เนี่ยลูก
กินได้
ไม่ได้
กินได้
เออไอติมกินได้ อืมอันนี้อะไรลูก นี่คืออะไร
กินหวย
สวยเว้ยไม่ใช่ก็อดซิลล่า
อีสวย
ก็อดซิลล่า
ไอ้สวย
ก็อดซิลล่า อ่าอืมก็อดซิลล่าอ่ากลัวไหมกลัว
เนี่ย
อืมกลัวไหม
เนี่ย
อืมกลัวก็อดซิลล่าไหมลูกอุ้ยอุ้ยกลัว กลัว กลัวไหมอุ้ยนั่นแหละก็อดซิลล่ามันจะมากินตับเด็ก
กินยา
อืมกินตับเด็กสิครับ
กินยา
ว้ายกลัวกลัว กลัวไหม ว้ายกลัวกลัว กลัว อืม
นี่สวย
อืมสวยอันไหนสวยลูก
เนี่ย
โอ้ยก็อดซิลล่านี่สวย โอ้ก็อดซิลล่าสวยจ้า
จ้า
ก็อดซิลล่านี่สวยมากเลยนะอืมตาชอบแบบหน้าโหดๆเหมือนก็อดซิลล่าอ่ะ เนี่ยทีเร็กซ์เขาเรียกอ่ะ เห็นไหม
บ้า
อืมนี่แหละเขาเรียกทีเร็กซ์
เอาไว้นี่
อืมอันนี้รถ
รถ
อืมรถเคน
ดีนาดิ
ไฟฉาย
ไทย
ครับไฟฉาย
ไทย
อืมไฟฉาย
ไทย
อันนี้ก็ไฟฉาย ลูกโป่งไงลูก ลูกโป่งไงครับ
เนี่ย
อืมอ่าปิ้วปืน ปืนครับ อืมไฟฉาย ครับผมไฟฉายครับผม
นี่ไทย
รถ ครับ อันนั้นก็รถ
นี่
โอ้อันนั้นหุ่นยนต์ลูก เห็นไหมหุ่นยนต์แปลงร่าง หนูเคยดูไหม ดูดูหนังแปลงร่างไหมลูก
เนี่ย จำมือ
เออข้าจะมาตามหาเดซุโกะ
เนี่ย
รู้จักเดซุโกะไหม
อ่ะ
อืม อาจจะมาตามหาเดซุโกะ
เนี่ย